ไอ้เหี้ยเดินเข้ามาหากู
มึงอยู่ไหนตอนนี้ข้างล่างเหรอ
อืม
มันไปไหนนะตอนนี้
แล้ววิ่งมาเช็คกู
ถ้าเกิดมันมาห้องข้างล่างบอกด้วยนะ
อืม
ตอนนี้มันอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
ข้างบน โอ้โหข้างบนพ่อข้างล่างไอ้เหี้ย
เอาเข้ามาข้างล่างแล้วไอ้เหี้ย ไปไหนแล้วนะ
มันอยู่ตรงหน้าตู้ล็อกเกอร์กูเนี่ย อยู่ในห้องอยู่ในห้อง เฮ้ย ออกไปแล้วออกไปแล้วมึงอยู่ไหนตอนนี้
ข้างบน
อยู่ข้างบนเหรอ
เออ
มันขึ้นไปข้างบนปะน่ะ ไม่เหมือนมันขึ้นข้างบนนะ
ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วนะ
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว วิ่งไล่กู ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตายปะ
ไม่ตายไม่ตายรอดรอด
ตอนนี้มันอยู่ไหน
มันอยู่หน้าทางไอ้นี่แล้วกูมามุดที่เดิม
มันจะมาข้างล่างบอก
เฮ้ยแต่ข้างบนเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้อะ
ไอ้นั่นถ้ามันจะเข้าห้องบอกด้วยนะ ดูได้ไหม
ตอนนี้มันอยู่ตรงหน้าบันไดนะ
หน้าบันไดใช่ไหม
หน้าบันไดกำลังเดินขึ้นบันได เดินขึ้นบันไดไปละ เดินขึ้นบันไดไหนมันวิ่งลงมา
นั่นก็ยินเสียงกูต้องย่อง
มันได้ยินเสียงวะ มันได้ยินเสียงวะเนี่ย
อุ้ย
ที่มันทุบล็อกเกอร์
เออทุบประตู
อยู่ไหนอยู่กับมึงไง
เอออยู่กับกูเลยตอนนี้ มันเดินออกไปแล้วเดินออกไปแล้ว
เฮ้ยมันได้ยินเสียงมันตามเสียงวะเนี่ย
มันเดินมันอยู่ในห้องกูมันอยู่ในห้องกับกู มันอยู่ในห้องกูนะ
เหี้ยละ
มันกำลัง
ต้องหาที่หมุนว่ะ
ออกไปนะ
มาหากู
แต่ตัวนี้ไม่ได้ยินเสียงว่ะ
มันอยู่นะ
เสียงเท้า
มันอยู่ตรงบันได นี่มันอยู่ข้างบนหน้าล็อกเกอร์กูเลย
ตอนนี้มันอยู่ข้างบนใช่ไหม
เออวิ่งลงไปตรงบันไดแล้ว
ห่วยไม่ได้ทำไอ้เหี้ยอะไรสักที ข้างบนก็ไม่มีอะไรเหรอ
นายแต่ มีนะแต่ว่ากูหมุนไม่ได้
มันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างตอนนี้ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนะทำอะไรทำเลย วิ่งออกไปแล้ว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  วิ่งออกไปแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้ว กูกลับมาที่เดิมแล้ว เดี๋ยวนะถ้ากูเห็นมัน เหี้ย ไฟดับ
โอ้ยไฟดับที่อะไรตอนเนี้ย
เฮ้ยมันเดินอยู่ข้างบนนะมันเดินอยู่ข้างบนตอนนี้มันเข้าไปลึกเลย
กูทำอะไรไม่ได้ไฟดับอะมองอะไรไม่เห็น
อ้าวไม่มีไฟฉายเหรอ
มีไฟฉายแต่กูกลัวมึงไม่รู้ไงว่ามันอยู่ไหน ไอตัวยิ้มไหม
เหมือนจะต้องหาเหมือนมันเป็นประตูอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนเราต้องหาอะไรมาทำมาใส่
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างตอนนี้มันอยู่ข้างล่าง
ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างแบบเลิกเลยอะตอนเนี้ย จะทำอะไรก็ทำเลย ทำเลยค่อยๆย่องนะ
ค่อยๆย่องมา
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่
เหมือนจะต้องหาสวิตช์ไฟอะไรสักอย่างเพื่อเปิดประตูให้ได้วะเนี่ย
สวิตช์ไฟเหรอ
เหมือนจะต้องหาอะไรสักอย่างมาเพื่อเปิดประตู
ข้างล่างไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะ ต้องไปห้อง backroom ปะ
กูมาข้างบนมันมีห้องข้างในอีก นี่ไงกูเจอที่สับเบเกอร์ละ
จับเลย
น่าจะแค่นี้แหละ
มันอยู่ข้างล่างอยู่เลย
น่าจะมีแค่นี้แล้วมั้ง มึงน่าจะต้องขึ้นมาข้างบนให้ได้
โอเคเสร็จละ
นะข้างบนมีห้องเฮียอะไรไม่รู้ให้ไปอีกเพียบเลยว่ะ กูขอเดินวนแป๊บ
มันอยู่ข้างนอกอะตอนนี้
พยายามขึ้นมาข้างบน ข้างบนจะมีตู้ล็อกเกอร์อยู่ถ้าขึ้นบันไดมานะ ไปไหนกูเจอคนละ
เป็นคนแล้วเหรอ
ใช่
เหี้ย มึงจะเดินเข้ามาในห้องนี้อีกทำไมเนี่ย
อยู่ข้างล่างแล้วข้างบน
อยู่ห้องเดียวกับกูเนี่ยไม่ยอมทำอะไรสักทีข้างบนไปต่อได้ไกลเลยใช่ไหมแล้วห้องทั้งขวาห้องทั้งขวามีอะไรปะ
กู ตอนนี้กูทำนู่นทำนี่หลายอย่างละ
แล้วห้องทั้งขวามีอะไรปะหรือไม่มีอะ
ไม่มีอะ กูเจอคนแล้วแล้วก็
มึง มึงไปยังห้องทั้งขวาเสร็จหมดแล้วนะ
เจอ
quest อะ
เหมือนจะต้องเข้าห้องข้างบนให้ได้นะ มึงอะ เดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวกูขอไปเดี๋ยวกูขอลองเปิดประตูก่อน
และ
กูจะได้บอกมึงได้ว่ามันเปิดได้หรือไม่ได้
แล้วห้องทั้งขวาไปยังห้องทั้งขวาไอ้ที่เราเป็นห้อง backroom อะห้องประตูแดงอะที่แบบ
ไม่มันไม่มีอะไรเลยนะ
อ๋อห้องนั้นไม่มีอะไรอะ
เออนายมันอยู่ไหนวะ
กูอยู่ในห้องมันเนี่ย
เอาไปดู เฮ้ย เชี่ยนายมันอยู่ข้างบน
มึงไปข้างบนแล้วใช่ไหม
เออ เฮ้ย ไอ้เหี้ยดูเหมือนกูต้องตายไว้สัส
ห้องตายทำไมล่ะ เออไว้เฮียห้อง backroom ไม่มีเฮียอะไรเลย
ไอ้นายกูตาย
ทำไมวะ
เว้ยเอ้ย
โดนอะไรวะ
ทางตันไอ้เหี้ยไอ้นายขึ้นมาข้างบนเลย
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะ
มันเป็นทางตัน100 กว่าวิ
มึงกลับไปยัง
ไอ้นายมาช่วยกูได้กูอยู่ข้างในห้องเนี่ย แต่ว่าวิ่งไปหามึงแล้วนะมึงแอบก่อน
เอาไอ้นัท
กูเหลือแล้ว
กูเข้าไอ้ห้องกลับมาแล้วอะ
เอ้า
ห้องกลับมึงรู้ไหมทางไหน
กูรู้แต่กูตายแล้ว กูต้องรอมึงช่วย
ทำไงอะช่วยอะ
ต้องมาชุบกูที่เนี่ยเหลือ90 วิ
กลับไงวะ กลับไงวะ
สัตว์เอ้ยกูมาสแกนหมดเลย
กลับไงวะ
เนี่ยกูอยู่เนี่ยนะ
กูกลับไงอะ